สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เยียคนเดิม ก็มาอยู่ที่สวนยางเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้จะมากรีดยางครับ การกรีดยางนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นนะครับ มา ไปเรามาดูเลย ครับ กรีดยางนะครับ การจับมีดกรีดยางแล้วก็ไม่จำเป็นให้เหมือนคนอื่นนะครับ เรา ถนัดที่เรา กรีดนะครับ ถนัดเราถนัดยังไงก็ กรีดอย่างนั้นนะครับ จิกหน้ายางนะครับ แล้วก็ ตวัดออกมา ครับเนาะ นี่ถึงท่อน้ำยางครับ นะครับ นี่น้ำยางก็ไหลดีนะครับ พอดีมีดอันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับเนาะ ก็เลยเอามาลอง เอามาลองใหม่นะครับ มาเรามาดูต้นต่อไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นนะครับ เราดูเขา แล้วก็เราเอามาปรับปรุงใช้ในตัวเรานะครับเนาะ นี่ครับ ก็ให้เรากรีดถึง ท่อน้ำยางนะครับ มา เราจับมีดถนัดยังไงเราก็ จับอย่างนั้นนะครับ เรา ไปตามคนอื่นเขามันก็ มันก็ไม่ถนัดเรานะครับเนาะ ขอให้เราจับ ถูกวิธีแล้วก็กรีดให้ได้ เข้าถึงท่อน้ำยางนะครับ แค่นี้เราก็ถือว่า กรีดได้นะครับ นี่ตอนแรกเราก็จิกให้ถึงท่อน้ำยางก่อนนะครับ แล้วก็ ซอยนะครับเนาะ นี่ครับ ไหลมานะครับ เราพยายามทำให้ กรีดถึงท่อน้ำยาง นะครับแล้วก็ถึงจะได้น้ำยางครับ นี่ครับมีดคมดีนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ อันนี้คือ ตราลูกจอกมาเลนะครับเบอร์หนึ่งนะครับเนาะ สั่งมาจากใต้นะครับ คมนะครับเนาะนี่ นี่ซื้อมาใหม่คมนะครับ นี่ครับถึงเท่านั้นยังแล้ว แล้วก็ซอย นี่ครับ น้ำยางจะไหลดีนะครับ อยู่ที่มีดเราคมด้วยนะครับ ถ้าไม่คมก็ กรีดไม่ค่อยได้แล้วก็น้ำยางจะไหลไม่ดีนะครับเนาะ นี่ อันนี้ผมก็ทา เมทาเมทาลิกซิลนะครับ ป้องกันหน้ายาง ติดเชื้อรา นะครับ เวลาฝนตกแล้วก็ ทาตัวนี้ จะป้องกันได้ดีนะครับ หาซื้อตาม ร้านทั่วไปก็มีนะครับ นี่ขี้ยางเวลาผมกรีดจริงๆนี่เรา ผมไม่เอาออกนะครับกรีดเลยนะครับเนาะ ผมก็กรีดไม่เก่งเท่าไหร่นะครับแต่ กรีดเรากรีดไปกรีดไปแล้วก็ชำนาญนะครับเนาะ นี่ ให้ถึงท่อน้ำยางแต่อย่าเข้า อย่าเข้าเนื้อไม้นะครับ อย่าเข้าแกนนะครับเนาะ ถ้าเข้าแล้ว มันจะ ไม่ดีนะครับ เวลา เนื้อเยื่อ เจริญงอกขึ้นมาก็จะ เป็นตุ่มนะครับจะไม่สวยนะครับหน้ายางจะไม่สวย นี่เราไม่ต้องเอา ขี้ ขี้ยางออกก็ได้นะครับ ขี้เส้นยางนี่นะ เราไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับกรีดเลยก็ได้นะครับเนาะ แต่ถ้าเรามือใหม่เราก็ เอาออกเลยนะครับ แต่ออกมันจะช้านะครับเนาะ จิกนะครับ นี่ตวัดออกนะครับแล้วก็ ซอย นะครับ มาทางนี้ ตรงนี้ นะครับ ดึงขี้เส้นออก แล้วก็ ตอกลิ้นใหม่ก็ได้นะครับ เวลาจิกหน้ายางนะครับเราก็ต้องตวัดออกนะครับเนาะ ถ้าไม่ตวัดออกก็ มันจะเข้า เนื้อไม้นะครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้มากรีดช่วงเย็นๆช่วงช่วงเย็นน้ำยางจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะไหลดีนะครับเนาะ จะให้ไหลดีก็ ประมาณเที่ยงคืน ช่วง หลังเที่ยงคืนไปนะครับตีหนึ่งตีสองไปน้ำยางจะไหลดีนะครับ แต่วันนี้ก็เลยวันนี้มาแต่มาแต่หัวค่ำ ยังไม่มืดเลยนะครับ ต้นเล็กก็มีต้นใหญ่ก็มีนะครับสวนผม มีแต่ ต้น ต้นเล็กแต่ว่าน้ำยางออกดีนะครับ อืมเราก็ค่อยซอยมานะครับ ถ้าเรายังไม่เก่ง ก็ค่อยซอยนะครับเนาะ ถ้าเราเก่งเมื่อไหร่นะครับเราเก่งแล้วเราก็ ซอยได้นะครับ ซอยเร็วๆก็ได้นะครับ แต่คนที่ชำนาญแล้วเขาจะ ซอยเร็วนะครับ ต้นยางเขา เยอะ เวลาต้นยางเยอะเราก็ต้อง กรีดเร็วนะครับ ถ้าไม่งั้นก็จะ ไม่เสร็จนะครับ เราจิกหน้ายางครับ ตวัดออกนะครับเนาะ นี่พอถึงน้ำท่อน้ำยางน้ำยางก็จะไหลออกนะครับ อันนี้เราก็ซอย ค่อยๆซอยนะครับ ซอยบาง นี่ นี่ครับน้ำยางไหลแล้ว นี่ถ้าช่วง หลังเที่ยงคืนนี้น้ำยางจะไหลดีกว่านี้นะครับ เนี่ยผมทาเมทาลิซิลทุกต้นเลยนะครับ ป้องกันเชื้อรา ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะครับ นะครับ อืม อืม เวลาเรากรีดนะครับเรา ดูเขาแล้วก็เรามาปรับปรุงใช้ในตัวเรานะครับเนาะ เราจะรู้เลยว่าเรากรีด การกรีดของเรา เป็นยังไงนะครับ กับ ที่เราดูเขานะครับ กรีดเป็นยังไงนะ เราก็เอามาปรับปรุงใช้ในตัวเรานะครับเนาะ ครับวันนี้มันก็ พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะครับเนาะ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ